อ้าวอยากจะถึงบ้านใจจะขาดนะคะ ช่วงนี้แม่ก็ซ้อมรำทุกวันทุกวันกลับเย็นนะคะ ก็รอแม่ดูมองดูมอง โอ้เอ้ย รอแม่เลยลูกเหรอฮะ หนูรอแม่เลยฮะขา ป่วยภาวะโรคตับนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะลูกนะหนูก็สู้ๆไม่ไหวก็ ไปอยู่กับเมียกับลูกนะฮะขารู้เปล่าลูกหืม รู้เปล่า ฮะดูดิ ไหวไหมลูกหืม ไหวไหม สู้ๆนะลูกนะ หมาห้าขานะคะก็เกิดจาก โมโตะนะคะ โมโตะกับหมาที่อยู่แถวบ้านนะคะ ก็เป็นหนุ่มตอนนี้จริงๆก็เป็นหนุ่มแล้วแต่ว่าด้วยอาการของเขาเนี่ย คือ ภาวะตับนะคะเพราะตาเหลืองตาเหลืองเหงือกเหลืองไปหมดเลยเนี่ย ตาเหลืองนะคะ ตาเหลืองสองข้างเลย ตาเหลืองเหลือง นางสาร รักทุกตัวเลยนะคะ อาค่ะแม่รักหนูนะ แม่รักหนูนะ โอเค แม่รักหนูนะ มอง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 เห็นไหมตาเหลืองอ่อยเลยเห็นปะ จ๊ะเอ๋ เอ๊ะว่าไง ว่าไง กินอะไร มองใหญ่เลย กินอะไร เนี่ยอ้วกเขานะคะ สู้ๆนะลูก ไม่ไหวก็ได้พักผ่อนนะลูกนะไม่ไหวหนูก็ไปพักผ่อนนะลูกนะ พักผ่อนจ้ะลูก น่าสงสาร